วันนี้ก็คุยกันสบายๆนะครับ ก็ วันนี้นั่งทำงานอยู่ร้านกาแฟนะครับ หลายท่านนะครับ ก็ มีปัญหาเรื่อง ว่าจะปลูกอะโวคาโดแล้ว จะล้นตลาดไหมนะครับ ทิศทางต่อไปในอนาคต จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง นี้ละกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถามว่าล้นตลาดไหมนะครับ อันนี้ก็ทำมาเกือบ10ปีนะครับ ธุรกิจนี้เราทำมาเกือบ10ปี ก็มีช่วงที่ขึ้นและลงเหมือนกันนะครับ แต่ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองมาก เพราะว่า สินค้าตัวอื่นราคาร่วงหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวอะโวคาโดนะครับ ราคาขึ้นนะครับ ขึ้นแบบ ขึ้นจ๋าเลยนะครับ เพราะว่าอะไร อย่างแรกนะครับ ปัจจัยก็จะเรียกว่าปัจจัยภายในและก็ปัจจัยภายนอกนะครับ ปัจจัยภายในนะครับ ก็จะเป็นการผลิตเรื่องของคุณภาพนะครับ สายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์คุณภาพครับมีเยอะมากขึ้นนะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ตลาดนะครับ เช่นอะไรก็จะมีบูธ นะครับบัคคาเนียปีเตอร์สันพิงเคอร์ตัน แฮสนะครับ แล้วก็034 TA21 พบพระ48พบพระ08 พวกนี้ตอนนี้กำลังเข้ามา ทำตลาดในบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่า ล้นไหมนะครับ ปีนี้บอกเลยว่าไม่พอขายนะครับ เพราะว่าอะไร ต้องถ้าเทียบกับลำไยนะครับลำไยเนี่ย มีทุกบ้านนะครับ ภาคเหนือเนี่ยมีทุกบ้านนะครับ มะม่วงภาคเหนือมีทุกบ้านนะครับ ถามว่าถ้าเป็นตัวอะโวคาโดครับ ยังไม่มีทุกบ้านนะครับ คนก็ไม่ค่อยชอบทาน อันนี้แปลกนะครับ แต่ต้องถามก่อนว่า ผลไม้ที่กินได้ทุกวันนะครับ มีตัวไหนบ้าง นะครับ คนไทยครับจะติดกับผลไม้รสหวานกรอบเนาะ แต่เมื่ออะโวคาโดครับมันเป็นผลไม้ที่มีรสจืดและมีไขมัน แล้วก็มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยชอบของมันเท่าไหร่นะครับ แต่การที่จะใช้ ผลนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับ ตัวนี้กินได้ทุกวันและเข้าถึงได้ทุกคนนะครับ เทรนด์คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามารับประทานกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่า คน ก็ กระแสสุขภาพก็ค่อนข้างมานะครับ มาหลายปีแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของ เทรนด์สุขภาพด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อ คนหันมาทานกันมากขึ้นนะครับ ก็จะต้องมีการบริโภคในตลาดค่อนข้างสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สูงขึ้นทุกปี ในรอบ 7-8 ปีเนี่ย ก็ มีการบริโภคสูงมากขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็มีการนำเข้าและส่งออกมากขึ้นทุกปีเหมือนกันนะครับดังนั้น ทิศทาง ตัวนี้ครับก็จะค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในต่างประเทศนะครับมีการปลูกอย่างแพร่หลายและเยอะมากด้วยนะครับแต่เขาจะปลูกเป็น pattern เดียวก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มันเป็นพืชตระกูล Haslife นะครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่สายพันธุ์นะครับอย่างต่างประเทศเขาจะทำแค่ 2-3 สายพันธุ์เท่านั้นที่เขาสามารถเวียน crop ได้ครบทุก season นะครับ แต่ว่าบ้านเราอะครับจะ ทำค่อนข้างหลากหลายนะครับเพราะว่า คนไทยมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ การผลิตของคนไทยก็ไม่ได้ ด้อยไปนะครับไม่ได้ด้อยกว่าต่างชาติเลย เนื้อและรสสัมผัสก็ ของไทยก็ค่อนข้างได้คุณภาพด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย หลายคนจะมองเรื่องของการตลาดนะครับอย่างการตลาดเนี่ยผมก็จะมองว่า หนึ่งมันมีคนที่วิ่งรับซื้ออยู่แล้วนะครับวิ่งรับซื้ออยู่แล้วพ่อค้าคนกลางเขาต้องการของ นะครับเพื่อที่จะไปปล่อยต่อ เพื่อให้ได้กำไรนะครับดังนั้น มันมีคนวิ่งซื้ออยู่แล้ว 2เรื่องราคาเราจะกำหนดตามตลาด เป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่า ตลาด อยู่ที่ว่า demand กับ supply เนาะ ถ้า demand เยอะ supply น้อยยังไงก็ราคาสูงนะครับเพราะว่า คนที่ซื้อไปก็ต้องการของนะครับหรือว่าเขาสามารถไปต่อได้นะครับ แต่เมื่อ demand มัน น้อยนะครับ supply เยอะนะครับก็กลายเป็นว่าของในตลาดมีเยอะนะครับตัวเลือกก็น้อยลงนะครับ มันก็ทำให้ราคาขยับตัวน้อยลงซึ่งมันเป็นทุกตัวเลย ในสินค้าเกษตรของประเทศไทยนะครับนะแล้วอันนี้ก็ ต้องไปหา ทิศทางการตลาดของตัวเองนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่าง หนึ่งนะครับเช่นอย่างสวนที่พบพระนะครับ เขาขายตั้งแต่อยู่บนต้นเลยนะครับ เช่นคนเนี้ย เขาทำโซเชียลค่อนข้างดีเนาะ เขาว่าเอ้ยเขาปลูกเขาดูแลเขาใส่ปุ๋ยใส่นั่นนู่นนี่อ่ะดูแลอย่างดีเลยไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ ลูกค้าที่ดูครับเขาก็สั่งจองไว้เลยนะครับจองไว้ตั้งแต่บนต้นเลย อ่ะบ้านนี้10กิโลบ้านนี้20กิโล บ้านนี้30กิโล แล้วเขาขายในราคาปลีกเช่นปกติถ้าขายพ่อค้าคนกลางอยู่ที่ 40-60 บาทใช่ไหม เขาขายนู่นเลยครับเปิดไป 95 ถึง 120 บาท โอ้120 บาท200กิโลคูณเข้าไปเลยครับ นั่นคือจำนวนต่อ1ต้นนะครับนั่นคือกำไรต่อ1ต้นนะครับ แล้วต้นทุนมันไม่ได้สูงนะครับคุณมีในสวน300ต้นคุณก็คูณไปอีก300ต้นครับ มันมีคนทำได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเราทำมาหลายปีเราก็ รู้สึกว่า <coughs> การทำแบบเนี้ย <coughs> ขอโทษครับ การทำแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ เป็นไปในทิศทางที่ดีอ่ะ มันไม่เหมือนลำไยอ่ะถ้าถามว่าลำไยผมเดินไปหน้าบ้านผมเด็ดกิน ได้ไหมได้เลยนะครับไปขอปีนี้แทบจะแจกกันฟรีเลย มะม่วงเหลือเท่าไหร่3 บาท 5 บาทเป็นไงครับ นะ ลองคิดดูดีๆนะครับ มะม่วงจะได้ก็คือปลายฤดูเห็นไหมครับ มะม่วงนอกฤดูเนี่ยโอเคถือว่าอยู่ได้นะครับเพราะว่า อยู่ๆราคาก็ดีดขึ้นมา140 180ถือว่า จังหวะด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเลือกว่าซีซั่นไหนที่จะเหมาะกับเราด้วยนะครับอันนี้ก็ บอกไว้ใน channel แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงจะ ลงมือตอนนี้ก็ทันนะครับก็ถือว่าทันในอีก3 ปี 5 ปียังไงก็อยู่ได้อยู่แล้วนะครับ ยังไม่มีการปลูกในปริมาณที่เยอะนะครับคนที่ทำในรูปแบบระดับ 200-300 ไร่อ่ะ ก็ยัง มีคนที่ทำอยู่นะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะเพราะว่าต้นทุนการ management ค่อนข้างสูง ดังนั้นถ้าเป็นเกษตรกรรายย่อยครับมีที่2 ไร่ 5 ไร่ครับปลูกไว้เลยครับเพราะยังไง มันเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ เป็น superfood เนาะเขาเรียกว่า superfood อ่ะก็คือมันเข้าได้ถึงทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับดังนั้น ก็ แนะนำให้ปลูกนะครับเนาะ ส่วนใครมีปัญหาด้านไหน สอบถามนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน channel นะครับแล้วก็หรือกด ติดตามนะครับแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับว่า ปลูกยังไงดูแลยังไงเก็บเกี่ยวยังไงนะครับสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับซึ่งเราก็ เดินทางไปทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะไปดู ให้ลูกค้านะครับเนาะ นะสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ